ตลกเลย นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมปาล์มจากช่อง Story of Me นะฮะโอเคจะพูดว่า Mechanic TV ทุกทีเลยวะ <laughs> โอเค วันนี้นะครับที่ผมตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ผมนั่งเล่น iPad ใช่ไหมและ iPad ของผมเนี่ยผมเปิดไปเจอรูปแบบตอนที่ไปเที่ยวโรงแรม Santhiya ครับนี่โรงแรม Santhiya เป็นโรงแรมแบบนี้นะดู นั่นแหละ แล้วคราวนี้ผมเลยตัดสินใจว่าผมก็อยากจะอัพคลิปบรรยากาศตอนที่ผมไปเที่ยวโรงแรม Santhiya นะให้เพื่อนๆทุกคนดูนะเพราะว่าคลิปเนี่ยผม อัดมาน้อยมากแต่ว่าผมจะเอา story ของเพื่อนๆผมเรื่องของผมเนี่ยเอาไปลงในคลิปวิดีโอด้วยนะครับเพื่อที่ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้ว่าบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงเนาะโอเคไปดูกันเลยครับ
Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way?
โอ้เป็นล้านตัว ไปดูปลา
ไม่ป๋า
นะ
อุ้ย
Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling, By the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Yeah. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright.
เป็นไงบ้างครับทุกคนคลิปที่ทุกคนดูไปเมื่อกี้ บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วตอนที่ไปจริงๆมันสนุกกว่านี้นะเพราะว่า ตอนที่เอามาลงในคลิปเนี่ยคือไม่ค่อยได้บันทึกบรรยากาศตอนนั้นไม่สักเท่าไหร่เนาะแต่ว่า ก็ประมาณนี้แหละซึ่งโรงแรมเนี่ยสวยมากเลยนะจริงๆถ้าใครได้ไปเที่ยวที่โรงแรมเนี้ย มันจะมีหลายๆมุมหลายๆวิวที่ผมยังไม่ได้ถ่ายมาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย